สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ วันนี้พี่จอยมาแยกเหรียญอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เปิด อ่า ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็ตู้น้ำหยอดเหรียญนะคะ ก็ใครเอาเงินออกมาเนาะ แล้วก็มาคัดแยกนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เหรียญสิบ เหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท เราก็แยกนะคะ แล้วก็เหรียญที่สกปรก ที่เขาเอามาหยอดตู้ของเรานะคะ แบบนี้ก็ต้องแยกนะคะ ก็แยก แยก แยกเป็น อ่า อย่างเป็นชุดไป ถ้าเจอเหรียญที่เป็นพศที่เราชอบ เราต้องการเก็บก็จะแยกไว้ต่างหากนะคะ เพื่อนๆจ๋า บางทีโชคดีนะคะ ก็จะเจอปีพศที่นักสะสมต้องการ เราก็เก็บไว้นะคะ เหรียญพวกนี้พี่จอยก็จะเอาไปแลกที่เซเว่นนะคะ เราต้องคัดแยกเหรียญที่ดำและสกปรกออกนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่สกปรกมากๆ เขาไม่เอานะคะ เขาไม่เอา เราต้องแยกนะคะ แบบนี้ก็สกปรกมากๆเลยนะคะ พี่จอยก็จะเอาไปขัดล้างก่อนนะคะเหรียญสิบบาทเราก็ต้องเอาใส่ถุงมัดไว้ อ่า ถุงละหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าเป็นเหรียญบาทก็ถุงละหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราต้องใส่ถุงมัดอย่างดีแล้วไปแลกเซเว่นเขาถึงจะรับนะคะ เหรียญที่ เก่ามากๆเลยคือเหรียญที่เป็นสนิมนะคะ เขาก็เอามา เอามาหยอดนะคะ คือเครื่อง เครื่องหยอด ตู้น้ำหยอดเหรียญของพี่จอยก็รับทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเหรียญเก่าเหรียญใหม่เหรียญสกปรกแบบนี้นะคะ ก็รับนะคะ ก็ต้องพี่จอยก็ต้องเอามาคัดแยกจริงๆแล้วถ้าเรารู้จักสำนึก เราก็อย่าเอามา เอ่อ ใส่มาหยอดดีกว่าเนาะ เพราะว่าก็ เป็นความ ยุ่งยากสำหรับเราเหมือนกันนะคะ กว่าจะทำความสะอาด ออกมาได้นะคะ ก็ใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญที่ มีราคา เราก็จะเก็บไว้สะสมไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็สกปรกมากๆเลยเห็นไหม ขึ้นเป็น เขียวเป็นสนิมเลยนะคะ เขาก็เอามาบริการที่ร้านพี่จอยนะคะ จริงๆถ้าเป็นพี่จอย พี่จอยคงไม่ทำแบบนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็นั่งคัดแยกเหรียญ ก็จะมีเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญบาท เหรียญสองบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครมีเหรียญอะไร อ่า ที่เขาทอนมาจากตลาดก็สังเกตดูนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เหรียญพ่อหลวงรเก้าของเราอนาคตก็ อ่า มีราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ในการที่เก็บสะสม พี่จอยก็เป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว ชอบสะสมนะคะ ชอบสะสมก็เลย อ่า มานั่งคัดแยก อ่า ดูว่าอันไหนที่เราจะพอจะสะสมได้บ้าง ตอนนี้ก็ อ่า เรียบร้อยนะคะ นับคัดแยกแล้วก็ใส่ถุงมัดๆไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จอยก็จะเอาไปแลกที่เซเว่นนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ จะได้มีแรง ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายค่ะ ที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า